สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนในเพจของครูรุ่งนะคะ เพจครูรุ่งชีวิตขีดเองนะคะ หากใครแวะเข้ามาในห้องนี้นะคะ ในเพจนี้นะคะ คุณจะมีข้อคิดดีๆในการปรับเปลี่ยนชีวิต คุณจะมีไอเดียดีๆในการสร้างชีวิตใหม่ คุณจะมีวิธีการดีๆในการพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นนะคะ วันนี้ครูรุ่งมาอย่างเร่งด่วนเนาะ วันนี้ครูรุ่งมาจะพูดถึงนิสัยที่จะทำให้ชีวิต ดีดตัวไปในทางที่ดีขึ้น นิสัยที่จะทำให้เราเนี่ยพัฒนาได้นะคะ ไปในทิศทางที่เราอยากจะเป็นอยากจะดีนั่นเองนะคะ ลองสังเกตดูซิว่าเรามีนิสัยแบบนี้ติดตัวหรือเปล่านะคะ เอานิสัยที่แบบในทางที่ดีก่อนนะ นิสัยที่แบบว่าไม่ดีต้องแก้อะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ทีหลังนะคะสำหรับวันนี้นะครูรุ่งจะมีนิสัยที่บอกว่า นิสัยแบบไหนอ่ะที่จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันบ่งบอกได้ว่าชีวิตของเราจะไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ นิสัยนั้นก็คือนิสัยการชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ นิสัยที่ชอบทำอะไรใหม่ๆครูรุ่งเองเป็นคนที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆเป็นคนที่ขี้เบื่อความหมายคือถ้าเกิดทำอะไรบ่อยๆซ้ำซากจำเจจะเบื่อนะคะ จะรู้สึกว่ามันเฉาชีวิตมันเหี่ยวเฉามันไม่ตื่นเต้นครูรุ่งเป็นคนที่ชอบอะไรที่มัน ของใหม่ๆแล้วตื่นเต้นดูสนุกเลือดลมมันสูบฉีดนะคะดูนะว่าถ้าเรามีนิสัยแบบนี้นะชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบรู้จักคนใหม่ๆชอบ พัฒนาตัวเองใหม่ๆนะคะบางครั้งในเมื่อก่อนนะ ครูรุ่งเองนะเคย อ่านหนังสือ ลงวิชาเรียนไปเรียนรู้ทักษะใหม่ๆว่าจะเป็นการเรียนทำเซรามิกเรียน ทำลูกปัดเรียนสานตะกร้าเรียนคือทุกอย่าง ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณลุงรู้สึกเบื่อหมายถึงว่าความหมายคือทำอะไรบ่อยๆซ้ำซากจำเจโดยเฉพาะเวลาที่คุณลุงปิดเทอมเนาะพอปิดเทอมเสร็จมันไม่มีอะไรทำไงมันไม่มีอะไรที่จะให้จิตใจมันตื่นเต้นรู้สึกเลือดลมมันไม่สูบฉีดมันห่อเหี่ยวมันว่างเปล่า คุณลุงเองถ้าเมื่อไหร่ที่ไม่มีอะไรทำจะรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าจะรู้สึกว่าตัวเอง มันเบื่อหน่ายมันแบบเสียดายเวลาหายใจทิ้งไปวันๆคุณจะรู้สึกแบบนั้นเสียดายอ่ะนาทีมันเดินติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกแล้วมันทำให้รู้สึกว่าโหมันผ่านไปแต่ละวันแล้วเสียดายเสียดายนะคะเวลาเรามีค่ามากนะ1 ชั่วโมง เราทำอะไรได้เยอะเลยถ้าเราวางแผนได้นะดังนั้น ใครก็ตามที่มีนิสัยชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆชอบรู้จักผู้คนใหม่ๆชอบทำในสิ่งใหม่ๆสิ่งที่เรายังไม่เคยรู้จักข้อดีของมันคืออะไรรู้ไหมสมองของเราเนี่ยจะพัฒนาเขาจะหาวิธีแก้ไขปัญหาแต่ถ้าเราทำอะไรเหมือนเดิมเรื่อยๆเฉยๆง่ายๆสมองเขาจะไม่ทำงานเพราะเขาคุ้นชินอยู่แล้วนะคะตื่นมาเขาก็ทำเลยเหมือนอย่างเช่นล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำถูสบู่เขาทำของเขาอยู่แล้วโดยปกตินะไม่ต้องคิดอะไรนะคะ อย่างไปโรงเรียนไปทำงานสอนเด็กก็เด็กก็ชั้นเดิมคนก็คนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมนะคะ เขาก็ไม่รู้สึกตื่นเต้น เขาก็ไม่รู้สึกว่าอยากจะพัฒนาอะไรเพราะมันไม่มีอะไรให้แก้ปัญหาดังนั้นจงจำไว้เถิดนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอปัญหาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสถานการณ์ยากลำบากที่จะต้องแก้ไขที่จะต้องระดมสมองเพื่อในการหาทางออกจากปัญหานั้นรู้ไว้เลยนะรับรู้ไว้เลยว่าสมองเราเนี่ยเขาจะหาวิธีเขาจะ พยายามนะทำให้หาทางออกให้ได้ดังนั้นมันทำให้เราอะ ฉลาดขึ้น มันทำให้เราฉลาดขึ้นดังนั้นเมื่อเจอปัญหาโปรดรู้ไว้เถิดว่าเขามาเพื่อทำให้เราฉลาดขึ้นเขามาเพื่อทำให้เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้พัฒนาทักษะอะไรใหม่ๆทุกครั้งที่เจอปัญหาและผ่านปัญหาไปได้เราเจ๋งขึ้นทุก step เราเจ๋งขึ้นทุกก้าวนะดังนั้นสังเกตตัวเองถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆรู้จักสิ่งใหม่ๆนะคะชอบลงคอร์สเรียนใหม่ๆชอบไปหาของโรงเรียนเรียนฟรีอะไรใหม่ๆนะคะ แบบนี้ นิสัยที่ชอบขี้เบื่อกับสิ่งจำเจแปลว่าเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นได้แปลว่าเราเป็นคนหนึ่งที่ชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองไปข้างหน้าเพียงแต่ว่านะคะใส่ วิธีการพัฒนาให้มันถูกต้องไปหา ไอดอลไปหาคนต้นแบบให้ถูกต้องแล้วเดินหน้าเต็มที่ชีวิตเราจะพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอน ดังนั้น สังเกตตัวเองได้ถ้าเราเป็นคนที่ขี้เบื่อกับสิ่งจำเจ นะคะบางคนถ้าเกิดว่าเราชอบอยู่แบบ สิ่งจำเจทำง่ายๆเรื่อยๆแบบนั้นแบบไม่โอเคต้องฝึกตัวเองหน่อยนะคะต้องฝึกตัวเองให้รู้จักอะไรใหม่ๆอยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะเจอผู้คนใหม่ๆอันเนี้ย บอกได้เลยว่าเราพัฒนาชีวิตเราไปให้ดีขึ้นและพัฒนาไปแบบ ได้สูงสุดเท่าที่เราปรารถนาเลย นะ วันนี้ครูรุ่งมา แค่นี้นะคะเพราะว่าอะไรเวลามันน่าจะได้แล้ววันนี้ครูมีเวลาไม่เยอะนะคะไปแล้วจนกว่าจะเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะคะในเพจของ ครูรุ่งชีวิตขีดเองนะคะฝากกดนะคะติดตามนะคะจะได้เจอจะได้ เห็นเวลาครูรุ่งเอาคลิปใหม่ๆลงหรือเวลาครูไลฟ์สดใหม่นะคะจะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะคะถ้าเข้ามาในนี้แล้วคุณจะได้รู้จักวิธีการพัฒนาชีวิตของคุณไป ในทางที่คุณต้องการนั่นเองนะคะไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ